สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ รายงานตัวหน่อยสิ แอนแอ๊บแบ๊ว ตอนนี้ปุ๊อยู่ที่ต้นจามจุรียักษ์นะคะ เที่ยวที่ที่สองแล้ว เดี๋ยวที่สามไปไหน
คาเฟ่
คาเฟ่ไปกินอะไรกินเหล้าเขาไม่มีเหล้าขายนะ ไปกิน
กินน้ำเปล่า
น้ำเปล่า ในรถมีเยอะ
มันไม่อร่อยเข้าคาเฟ่ แล้ว
น้ำเปล่าคาเฟ่อร่อย เพราะว่าเพราะอะไรมันแพง
อร่อย ฮะ
เดี๋ยวต่อด้วยคาเฟ่นะคะ ปุ๊อยู่ที่ต้นจามจุรียักษ์ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้สี่โมงเย็นแล้ว ไปคาเฟ่ก็โอเคเลยแหละเนาะ วิวดีวิวดี ถ่ายรูปเหนื่อยแล้ว ถ้าใครเคยมาก็
ที่นี่มี มีสัตว์ด้วย
ไข่ลิง อ๋อ ที่นี่มี เห็นไหมคะ
ใครจะทำอะไรก็ช่าง ฉันจะนอน